ขั้นตอนการจองตั๋วรถไฟผ่าน App หนึ่งสองสามศูนย์หก Railway นะคะ เริ่มต้นมาก็เปิดแอปก่อนเลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกสถานีต้นทางนะคะ แล้วก็สถานีปลายทางของเราได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเลือกวันที่นะคะ ที่เราจะเดินทางโดยที่โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเปิดจอง สิบสี่ วันก่อนการเดินทางโดยประมาณนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกวันที่เสร็จแล้วเรียบร้อยก็กดค้นหาได้เลยค่ะ เมื่อกดค้นหาแล้วนะคะ ก็จะมีรอบเวลาเนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกหลายเที่ยวเลยค่ะ ในแต่ละเที่ยวนะคะ ก็จะใช้เวลาในการเดินทางไม่เท่ากัน รวมถึงราคาด้วยนะคะ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ เราสามารถที่จะกดตัวกรองได้นะคะ ก็เลือกช่วงเวลาที่เราต้องการสถานีที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตัวอย่างในคลิปนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางจากเฉิงตูนะคะ ไปที่สถานีหวงหลงจิวจ้ายเมื่อเราเลือกรอบเวลาได้แล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเลือกชั้นที่นั่งนะคะ ว่าเราจะเลือกชั้นไหน ซึ่งจะมีชั้นสอง ชั้นหนึ่ง ตั๋วยืนนะคะ เราก็เลือกเป็นแบบชั้นสอง กดเข้ามาในหน้านี้นะคะ เราก็จะเพิ่มชื่อผู้โดยสารกันค่ะ โดยที่เราจะเพิ่มชื่อผู้โดยสารไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราสมัครนะคะ จากนั้นก็กดเข้ามานะคะ แล้วก็กดจ่ายเงินได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นนามสกุลก่อนชื่อนะคะ จากนั้นเมื่อเรากดสั่งซื้อนะคะ ก็จะเข้าไปที่หน้าจ่ายเงินนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็กด Pay ได้เลย แล้วก็จะมีช่องทางการจ่ายเงินนะคะ เราเลือกจ่ายเงินผ่าน Alipay นะคะ เมื่อเรากด Continue ต่อไปนะคะ แอปก็จะเด้งไปที่แอป Alipay นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Alipay แล้วนะคะ ก็จะให้เราใส่เลขหกหลักนะคะ ที่เราตั้งไว้ในแอป Alipay นะคะ โดยที่ถ้าเราซื้อของนะคะ เกิน สองร้อย หยวนนะ เราจ่ายด้วยแอป Alipay นะคะ ก็จะถูกคิดเงินเพิ่มนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในที่นี้ของเราก็จะคิดเงินเพิ่มอยู่ที่ แปดจุดสี่หก หยวนนะคะ ก็ตัดบัตรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีอีเมลเข้ามานะคะ ว่าเราได้ทำการจองตั๋วเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในอีเมลก็จะมีการบอกวันเวลาที่เราเดินทางนะคะ เลขที่นั่ง เลขตู้รถไฟนะคะ แล้วก็เลขขบวนรถค่ะ หากเราซื้อตั๋วผ่านแอปนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรอบเวลาได้หนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเปลี่ยนรอบเวลาเนี่ยทำยังไงบ้างนะคะ โดยเราจะทำผ่านเวอร์ชันภาษาจีนนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คำว่ามีนะคะ ที่แถบด้านล่าง แล้วจากนั้นก็กด setting นะคะ เข้าไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาจีน อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็กดแถบเมนูคำสั่งนะคะ อยู่ทางด้านล่างสุดอันกลางนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ตั๋วของเราค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่ตั๋วของเราแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ อ่า ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกดเปลี่ยนรอบกันนะคะ ก็คือช่องกลางนะคะ ตัวกลางแถบตรงกลางนะคะ แถบที่สอง เปลี่ยนรอบเวลา แล้วก็เลือกชื่อผู้โดยสารที่เราต้องการเปลี่ยนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกวันที่แล้วก็เดือนที่เราจะเดินทางนะคะ อย่าลืมดูสถานีต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วยนะคะ เลือกให้ถูกต้องนะคะ ตามที่เราต้องการเดินทาง เมื่อเรากดค้นหานะคะ รอบเวลาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะกดตัวกรองแบบนี้เลือกได้นะคะ ใช้ Google Translate ช่วยนะคะ แต่ของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเลือกช่วงเวลาไหนเราก็กดเข้าไปได้เลย ซึ่งเราเลือก แปดโมงสามสิบหก แล้วก็เลือกชั้นที่สองเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกที่นั่งได้ด้วยนะคะ ก็เราเลือกเป็นแบบ D กับ F นะคะ ก็คือนั่งสองคนติดหน้าต่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราไปนั่งจริง จากนั้นก็กดเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ระบบก็จะแจ้งว่าเราเนี่ยซื้อตั๋วถูกกว่าของเดิม สิบหก หยวนนะคะ เขาก็จะทำการคืนเงินมาให้เรา สิบหก หยวนในบัตร เราก็กดยืนยันได้เลยนะคะ ก็จะทำการจองเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มีอีเมลเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนกลับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ กดที่ Setting เหมือนเดิม กดแท็บที่ห้านะคะ นับจากข้างบน แล้วก็เลือกเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้านี้นะคะ แล้วก็รอบเวลาก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็น แปดโมงสามสิบหก ที่เราเลือกไว้ ถ้ากดเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตั๋วของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตั๋วได้แล้วนะคะ รีฟันอย่างเดียวนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ